シャラララ素敵にキス、シャラララ素顔にキス、シャラララ素敵にキス、シャラララ素直にキス。
เรียกว่ารัวกับเพื่อนๆได้แบบ ชัดเจนนะคะ คือชัตเตอร์ไวมากนะคะตัวนี้แล้วก็มีฟีเจอร์อะไรน่าสนใจบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตัวนี้มีแฟลชให้เลือกเหมือนเดิมนะคะ สามารถเปิดปิดได้นะคะ นี่เปิดตรงนี้ อันนี้ก็จะเปิด อันนี้ก็จะปิดนะคะ แล้วก็สามารถปรับ ความฟรุ้งฟริ้ง ได้เหมือนเดิมค่ะ แถวบนนะคะจะเป็น skin tone นะคะ แถวล่างจะเป็น smooth skin ซึ่ง skin tone เนี่ยนั่นก็หมายความว่าบวกของว่างเนี่ยจะไว้ตรงกลางเสมอนะคะ ก็บวก0นะคะ ก็คือไม่ได้ปรับ skin tone ก็คือเป็นสีผิวธรรมชาติ แต่ว่าถ้าสมมติเราอยากได้ผิวแทนขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็บวก3ไปที่ผิวแทน จิ้มสิ อย่างนี้นะคะ หรือว่าถ้าเราอยากผิวขาวส่วนใหญ่เขาจะปรับเป็นขาวกันเนาะก็บวกมาทางนี้นะคะ ให้มันแบบขาวไปเลยนะคะ สามารถเลือกได้ถึง6ระดับนะคะ ส่วนความฟรุ้งฟริ้งเนี่ยก็จะมีตั้งแต่0ไปจนถึง12เลยนะคะ ก็เคยรีวิวไปแล้วเดี๋ยวจะรีวิวให้ชมกันละกันนะคะ ว่าระดับ0บวก3บวก6บวก9บวก12เนี่ยแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวจะเอาภาพให้ชมกันอีกทีนะคะ ถัดไปนะคะต้องขอพูดถึงเรื่องการเชื่อมต่อกันบ้างนะคะ ตัวใหม่นี้นะคะ เชื่อมต่อด้วยแอปพลิเคชัน ที่ ดีมากๆเลย คือตัวเก่าของแป้งเนี่ยมันจะเป็นอีกแอปหนึ่งแต่ตัวนี้เนี่ยจะเรียกว่า Exilim Connect ต้องไม่แน่ใจว่ามันมีตั้งแต่รุ่น 60 หรือเปล่า เพราะ 60 ไม่ได้ใช้นะ แต่ว่าตัวExilim Connect ตัวนี้นะคะ เชื่อมต่อได้ง่ายมาก วิธีการเชื่อมต่อมีน้องหลายคนถามมาว่าต่อยังไงนะคะ เดี๋ยว back ให้ดูแป๊บหนึ่ง เราเป็นโหมดนี้ใช่ไหมเราก็กดตรงนี้นะคะ กด playback อ้าว โอเค รูปนี้ก็ได้ไม่เป็นไร <laughs> โอเค รูปนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็กดไปที่ตรงสัญญาณ Wi-Fi ตรงนี้ เห็นไหมคะ มันก็จะเข้ามา Exilim Connect ทีนี้เนี่ยต่อไปในมือถือของเรา เราต้องไปโหลดแอปที่ชื่อว่า Exilim Connect เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ นะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าแอปตัวนี้เราต้องมาเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่ตัวนี้มันปล่อยมาก่อนนะคะ พอเราเข้าหน้านี้เสร็จใช่ไหมเราก็ send to phone นะคะ แล้วก็จะเลือก view on phone ก็ได้ นั่นคือเราจะไปเลือกรูปที่เราจะก๊อปผ่านทางมือถือหรือว่าเราจะเลือกไปเลยก็ได้นะคะ อย่างเช่นถ้า view on phone ปุ๊บ ตอนนี้มันเริ่มปล่อยสัญญาณแล้วนะคะ เราก็มาที่ตัว setting นะคะของตัวมือถือนะคะ ก็ไปที่ตัว Wi-Fi ตรงนี้ เราก็จะต้องหา Wi-Fi ของตัวกล้องนี้ก่อน มันขึ้นมาแล้วนะคะว่าเป็น TR70 อันนี้ปุ๊บ เราก็กด Connect เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ไปที่แอปพลิเคชัน Exilim Connect ของเราเข้ามาปุ๊บ เข้ามาแบบนี้ ทีนี้เวลาก๊อป เราก็เลือกก๊อปลงได้เลยค่ะ สมมติเอารูปนี้ ดูเราชอบก็กดนี้เลย โหลดลงมือถือเร็วมากนะคะตัวนี้ เสร็จแล้ว อันนี้ก็เป็นวิธีการเชื่อมต่อนะคะสำหรับน้องๆที่ถามกันเข้ามาว่าเฮ้ยเชื่อมต่อยังไงก็ใช้แบบนี้ค่ะง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับฟีเจอร์อื่นๆนะคะที่น่าสนใจของตัว Exilim TR70 ตัวนี้นะคะนั่นคือเรื่องการถ่ายวิดีโอค่ะ อันนี้คือเป็นจุดขายของกล้องตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นกล้องรุ่นแรกนะคะ ที่สามารถถ่ายวิดีโอฟรุ้งฟริ้งได้นะคะ ทีนี้เนี่ยมันจะฟรุ้งฟริ้งแค่ไหน เดี๋ยวต้องถ่ายวิดีโอเทียบกันให้ชมนะคะสำหรับกล้องตัว 70 นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นฟรุ้งฟริ้งรุ่นแรกนะคะ แล้วก็กล้อง Exilim นะคะ TR50 นะคะ ซึ่งเป็นกล้องฟรุ้งฟริ้งรุ่นก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวลองมาดูค่ะว่าวิดีโอเนี่ยจะมีความแตกต่างกันยังไงไปชมกันเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นไฟล์วิดีโอนะคะจากกล้อง Casio Exilim TR70 นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดเลย แล้วก็เป็นตัวแรกนะคะที่เป็นโหมดวิดีโอฟรุ้งฟริ้งได้นะคะ ก็ Amazing มากๆนะคะ เป็นไงคะผิวดูฟรุ้งฟริ้งกว่ารุ่นเก่าๆไหม ก็ส่วนตัวบ้างนะบ้างคิดว่ามันโอเคมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะการถ่ายแบบ outdoor หรืออะไรเงี้ยมันจะช่วยปรับให้ผิวของเราเนี่ยดู glow มากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยคือแบบดูผิวขาวมากๆนะคะแล้วก็ดูแบบผิวเนียนมากๆเลยนี่ อันนี้ก็เดี๋ยวลองซูมกันดู อันนี้สามารถซูมได้นะคะ มันจะเป็น digital zoom นะคะ ก็อันนี้ค่ะ อย่างเช่นเวลาถ้าเราจะซูมตาก็ประมาณนี้ ก็โอเคนะ โอเคเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวซูมออกนะคะ ค่ะนี้ก็จะเป็นจาก TR70 ค่ะ เดี๋ยวลองไปเทียบกับอีกตัวหนึ่งดูนะคะว่ามันแตกต่างกันแค่ไหนค่ะ ค่ะนี้ก็จะเป็นไฟล์วิดีโอนะคะจากกล้อง Casio Exilim TR50 นะคะ ตัวเก่าของแป้งนั่นเองนะคะ ตัวสีทอง ก็อันนี้จะเป็นโหมดวิดีโอธรรมดาค่ะ ไม่ได้ฟรุ้งฟริ้งอะไร เพราะว่าด้วยฟังก์ชันของมันมันยังฟรุ้งฟริ้งไม่ได้นะคะ ก็ไฟล์ประมาณนี้นะคะ มันก็จะคมคม contrast เยอะๆ เหมือนแต่ก่อนนะคะ ก็รุ่นก่อนๆก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ ซูมก็ยังมีความคมชัดอยู่ถือว่าโอเคเลยนะคะ แต่ผิวเนี่ยมันจะไม่ได้ถูกเกลี่ยให้เนียนนะคะ เหมือนกับตัว TR50 ค่ะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวลองเทียบกันดูนะคะ
มาสรุปปิดท้ายกันนิดนึงค่ะสำหรับเจ้าตัวกล้องฟรุ้งฟริ้งตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้นะคะ Casio Exilim TR70 ค่ะ คือในมุมของบ้างนะบ้างมีความรู้สึกว่าสีของกล้องตัวนี้เนี่ยแตกต่างจากกล้องตัวเก่าของบ้างนะ เพราะว่าตัวเก่าเนี่ยมันจะค่อนข้างติดโทนอุ่น คือมันฟรุ้งฟริ้งมันสวยมันดีอะค่ะ แต่ว่าพอมาใช้ตัวนี้ปุ๊บจะรู้เลยว่าตัวใหม่นะคะ TR70 จะติดชมพูนะคะ คือตัวเก่ามันจะติดแบบเหลืองกับส้มนิดนึงนะคะ แต่ว่าพอมาถ่ายด้วยตัวนี้เนี่ยมันจะติดชมพูมันทำให้ผิวของเราดูขาวแล้วก็ดูสุขภาพดีนะคะ อันนี้ก็คือความพิเศษที่รู้สึกได้เลยว่าแบบถ่ายด้วยกล้องตัวนี้แล้วแบบโอเคมากๆ โดยเฉพาะสาวไทยนะคะที่มีผิวโทนแบบขาวเหลืองหรือว่าจะผิวแบบแทนอะไรเงี้ย ใช้ตัวนี้เนี่ยจะโอเคมากกว่าตัวเก่านะ อันนี้ลองมาแล้วนะคะ ก็ลองดูค่ะ ลองไปถ่ายกันดู เดี๋ยวต้องส่งรูปเปรียบเทียบให้ดูในบล็อกกันแบบชัดๆอีกทีในวิดีโออาจจะแบบไม่ชัดเท่าไหร่ ต้องไปดูในบล็อกนะคะ อันนี้จะเห็นแบบเทียบกันชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็ฟีเจอร์ที่แบบโดดเด่นมากๆสำหรับตัว TR70 นั่นก็คือวิดีโอฟรุ้งฟริ้งนะคะ ซึ่งเป็นตัวแรกของ Casio นะคะ แล้วก็เป็นตัวเดียวด้วยที่มีอยู่ในตลาดตอนนี้นะคะ ก็สำหรับวิดีโอฟรุ้งฟริ้งของ Casio เนี่ยถือว่าทำได้ดีนะ แล้วก็คือมันเกลี่ยผิวให้เนียนยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ดูแบบดูฟุ้งๆอ่ะ อันนี้เมื่อกี้ก็ได้ลองเอาภาพให้ได้ชมกันแล้วนะคะ อันนี้ก็ลองตัดสินใจกันเองดูเนาะว่าเฮ้ยชอบหรือไม่ชอบยังไงนะคะ ใครที่อยากลองดูแบบภาพก่อนๆที่บ้างเคยถ่ายมาตั้งแต่ที่ได้กล้องมานะ ก็ลองดูค่ะในตัว Instagram นะคะบ้างจะมี hashtag เอาไว้นะคะ คือ by Casio TR70 นะคะ ส่วนถ้าเป็นตัวนี้ก็จะเป็น by Casio tr50 นะคะ ไงก็ลองเทียบกันดูศึกษากันดูนะคะ เพราะว่าราคาค่อนข้างสูงนิดนึงเนาะ แล้วก็เรื่องดีไซน์นะคะ แน่นอนว่าดีไซน์สวยงามมากๆ แล้วก็มีความคงทนแข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยการใช้วัสดุที่มันเป็นโลหะนะคะ ก็ลองดูค่ะ อันนี้จะเป็นรีวิวของ Casio Exilim TR70 ตัวนี้นะคะ ก็สำหรับฟีเจอร์อื่นๆนะคะ คือแทบจะไม่ค่อยต่างจากตัวเก่าเท่าไหร่นะคะ ไงก็ลองหารีวิวเก่าๆดูได้นะคะบางก็เคยรีวิวเอาไว้นะคะสำหรับตัว TR50 ค่ะ โอเคสำหรับวิดีโอรีวิวครั้งนี้ก็จบลงเท่านี้นะคะสำหรับใครที่มีปัญหาหรือว่าอยากจะปรึกษาอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ใน comment box ข้างล่างนะคะ หรือว่าแบบอยากรู้อะไรเกี่ยวกับกล้องตัวนี้นะคะ ก็ในมุมที่ต้องได้สัมผัสมาก็ถามมาได้เลยค่ะ โอเค ไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
シャラララ素敵にキス、シャラララ素顔にキス、シャラララ素敵にキス、シャラララ素直にキス。明日は特別スペシャルデー、一年一度のチャンス。